เฮ้ย
จุดอย่างนั้นน่ะ นึกว่าเขาจะปาดเหมือนกันไง นึกว่าต่างคนต่างมีปืน
ตรงนี้โคตรหน้าตั้มเลยทุกคนตรงเนี้ยตรงเนี้ย โคตรหน้าตั้มลงเนี้ย ตรงเนี้ยโคตรหน้านี่เลย โบ๊ะให้ เฮ้ย เฮ้ย มี The Glitch ด้วยเหรอ เฮ้ย เอา ทรงน่าจะตายแล้วครับ The Glitch น่าจะตายแล้ว อุ้ยมีคน มีคนซุ่มยิงคนซุ่มยิงอยู่
เจอศพพี่ฟ้อง
เรื่องน้องออมอยู่กับพี่
อ้าวน้องเดินมาแล้วพี่ใหม่ทำ quest
ปล่อยให้อิมทำงานไปก่อน
ตอนที่ดูแอดมินอ่ะมีใครดูแอดมินก่อน LAMPTAN เหรอ
เออเยอะเลยอ่ะสามคนอ่ะมี ที บี Gaming ไทเดนแล้วก็อีกคนหนึ่งใครไม่รู้ มีบัวมั้งบัวปะ
แต่ LAMPTAN เห็นเห็น LAMPTAN เดินไปดูที่ห้องสมุดมันไม่มีคนแล้วผมก็
ไม่มีครับต้อนนะครับผม
น่าจะเป็นที่รู
ชัวต้มนะครับ
เจอศพจริงๆอยู่ที่รูครับผม
นี่เป็น engineer ตายในหน้าที่สินะ
แต่ถ้าแก้คือ
ไม่เป็น engineer ก็น่าจะเป็นอี
ตายไปกับจอสนวนานแล้วแต่ว่า
ไม่เดินกินท่อไม่ได้หรอท่อไม่ได้ครับรู้เลย
งั้นพี่ใหม่ก็ไม่ได้ฆ่าฟ้องเอ้ยพี่ฟ้องเพราะว่าน้องอยู่กับพี่ใหม่
ไม่น้องออม
ไหนวะ
ฆ่า
พี่ข้างล่างโอทู
ออมแหละฆ่า
ใช่แย่แล้ว
อะไรนะ
ออมเจอศพที่ไหน
สายแอดมินสายแอดมินสายแอดมิน
เฮ้ยเมื่อกี้ผ่านไป
อุ้ย
เดียวด้วยกันสามคนเหมือนกันเนี่ย
เวลายืด
มีใครบ้างวะ ไรเด่น โอ้โห อุ้ย โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
ไปกันเยอะจังล่ะ
ตอนแรกตอนแรก
โอ้ชัดเลยใช่ชัดตกอยู่ตรงไหน
ชีพจรครับผม
ชีพจร
ปลอดภัยเลยนะ
เยอะชิบหายเลยอ่ะ
ใช่พี่ใหม่ปลอดภัยตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
อยู่เหมือนเดิม
อเล็กอเล็กเราต้องจับมือกันแล้วล่ะอเล็ก
ใช่ใช่ใช่
เบื่ออะไร
เอางี้เอาลูกมาก่อนลูกปัดผมเว็บแรก
อะไร อะไรอะไร
บทน้องออมแล้วใครเป็นคนดีรู้ตัวเป็นคนดีบทน้องออมกูไหว้แล้วชิบหายไป
พี่เป็นไอคูชเนอร์หรือเปล่าพี่ทำแบบนี้
นี่บทผม
พี่เชื่อเพราะทางขวาที่พี่เดินมายังไม่มีคนตายน้องออมบอกน้องออมเจอตายที่ห้างแอดมิน
มี ศพ ศพอยู่จริงๆศพอยู่ด้านซ้ายแอดมินเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้แรก
แรกคนที่ฆ่าผมคือวัวนะครับ
อ้าววัวยังอยู่เหรอ
ทำไมออกทำไมทำไมสองคนนี้ออกตัวแรงจัง
มินลิ มินสลิปก้อนเหรอ
บทน้องออมบทน้องออมหรือบท
พี่อเล็กเป็นกับ
ไม่ได้ไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้ต้องโหวตสักคนนึงใครเป็นคนดีโหวตน้องออมครับผม
ตอนที่เธอจะเป็นของใคร
เดี๋ยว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 เสียงนินมันเป็นเสียงป๊อปได้ยังไง ผมหลงเชื่อแล้วนะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ท้องฟ้า
ท้องฟ้าดิสมน้ำหน้า
ไอสวาวะ
อ้าวยืนมองท้องฟ้าตายไปแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นคอขวดนะครับที่เป็นสวาเปอร์นะครับทุกคนน่าจะเป็นขวดนะเฮ้ย แต่แน่แน่เฮ้ยเฮ้ย ขายไปเนี่ยเฮ้ยแน่แน่จิ้มเลยละกันเชี่ยตกใจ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 โอ้โห โอ้โห
อุ้ย ใครอ่ะ
โอ้ น้องออมฆ่าเลยอุ้ย
เป็นอะไร มันเป็นอะไร
ขนาดนี้
เจอกันที่หินเหงา
พยายามตำบอลมากคือมันหิ้วปีกกูสองคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
แม่ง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 สามคนอยู่ในนั้นน่ะมันมันส่งสองคนมาหิ้วปีกผมอ่ะ
สงสัย LAMPTAN
ไม่เห็นมาเลยอะ
น้องออมหนี
รออยู่เนี่ย
ไม่จะไปเชื่อน้องออมน้องออมหนี
เฮ้ยจะหมด
มาเร็วมาเร็ว
เร็ว LAMPTAN เร็ว
เหงาแล้ว LAMPTAN LAMPTAN อย่าไปหินเหงา
อ๋อเม็ดเบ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 
เอ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ชนะแรมหรอกถ้าดวลอ่ะยาก
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย